สวัสดีครับแม่พี่น้องวันนี้กลับมาพ้อกับ บาพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวนะพี่น้องครับพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้าน ข่าวตำบลบ้านเขว้า อำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับตลาดนี้เปิดทุกวัน พุธกับวันเสาร์ครับพี่น้องวันนี้ก็เจอที่วันพุธที่13 สิงหาคม2568ครับวันนี้ พาพี่น้องมาอยู่ที่จุดซื้อขายเสร็จแล้วครับขายงัวที่ต่างจังหวัดเขามาซื้อครับพี่น้อง นี่ครับมาสังเกตเบิ้งพามาเบิ้งครับสมัครมีต้องงัวผู้ ซึ่งงัวผู้ร้อยนี่กันครับช่วงนี้ครับ เป็นงัวผู้หนาๆตันๆทั้งเสียพี่น้อง ได้ขายกันทุกตัวก็บามันครับหูสั่นครับพี่น้อง นี่ หูสั่นบามันเอาครับทายเบิ้ง ครับงัวประเภทนี้นะพี่น้องเด้อผู้ใดมีอยู่บ้านอยู่ซองก็เอามาขายตลาดได้ครับ หรือว่าบ่ให้ในห้อยขายไปซื้อก็มาขายตลาดเองก็ได้ครับเป็นสมัครงัวผู้ครับสายนี้ครับถ้าจะเลี้ยงก็เลี้ยงงัวประมาณนี้ครับ หางัวผู้ตัวน้อยๆตัวละประมาณ 3,000 4,000 ครับ 4,000 5,000 ครับแยกลูกเราก็เอาไปขุดไปเลี้ยงไว้พี่น้องเอาออกมาขาย ซื้อแบบนี้ขายแบบนี้ บ่ขาดทุนพี่น้องซื้อเลี้ยงแบบนี้บ่ขาดทุนครับพี่น้อง ชั่วโมงนี้นาซื้อนาเลี้ยงครับราคาบ่สูงบ่แพงครับ เอา นี่ครับถ่ายบรรยากาศได้เบิ้งนี่เดียวครับรอยเนื้อรอยคุณ ที่เขาซื้อเขาหากันครับ นี่ครับในห้อยซื้อกันหลาย เนี่ยครับซื้อกันเราก็เดินทางนั่นนะครับต่างจังหวัดเอาไปทั้ง ลพบุรีไปทั้งเพชรบูรณ์นะครับพี่น้องเนี่ยสายเนี่ย กำลังขึ้นรถ เต็มเลยพี่น้อง เอาเบิ่งรอย เนื้อรอยผูพี่น้องเด้อ พาเบิ้งอันนี้รอยผูกัน
ต่อไปเอาเรื่องไป300
ปลาตัวเท่าไหร่แล้วปลาเนี่ย
ครับ
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวใหญ่15,000
ตัวน้อยเด้
ตัวน้อยบ้านพักเสียงอีสาน
555เด้
ครับบ้านเลขที่55แล้ว
นี่ไหมตัวนี้ไหม
ตัวนี้อันตัวนวลน่ะ
เออตัวนวลเนี่ย
ตัวนวลนี่บ้านพักเสียงอีสานเนี่ย
เออ555เออเนี่ย
15,000ครับ
เออ15,000ตัวผู้ใหญ่ตัวเนี่ย โอ้ตัวบักใหญ่ตัวละ15,000เบิ้ง ว้า10,500ครับราคารองครับ บามันหนาๆตันๆ นี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ 10,500ตัวนี้ 5,500เป็นลูกเล่ตัวเนี่ย เล่ผสมเออตัวใหญ่ดีไปตัวเนี้ย มักเรายังอ้วนปานใดครับจะจ้อยจังน้อยอยู่ ไม่ได้เนื้อเอาครับสังเกตเอานะครับด้วยนี่สายเนื้อคนตีกัน จะเป็นสายเนื้อสายขุนครับ ลักษณะแบบนี้ครับทรงแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ห้องไว้ 5,500อันนี้สามเผือก ควายสวยควายเผือกครับพี่น้อง เจ้าของไม่ใส่บุนี่ สายเนื้อ นี่ครับเบิ้งสายเนื้อ ปลาได้มากี่ตัว
โอ้ได้มาหลายอยู่แต่ว่าได้ขายแต่หมูกระป๊อตกระแป๊บ
เดือ <laughs> มีตัวใหญ่ๆเลย มีแต่สายเนื้อทั้งนั้นเลยเนี่ย ควายก็ด้วย เอาถ่ายวันนี้จะเน้นถ่ายครับ หาดูสายเนื้อ ผู้สาวน้อยตัวนี้เท่าไหร่นะ เอา กำลังต่อกันอยู่
ครับ
เอาพอดีสวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้ได้แต่สายควายมาหมดเลย
สายแม่สาวน้อยครับ
งามๆ
แมน
สายเลี้ยง
สายเลี้ยงครับ
โอ้จากตัวเนี่ยพ่อตรงเนี้ย
สี่ตัวครับ
สี่ตัว แม่สาวหมดเลย
ครับ
เท่าไหร่พ่อพอดีเนี่ยตัวเท่าไหร่สามโอ้สามหางเนี่ย
ตัวละ
งามๆเนี่ย
ตัวนี้นี่ตัวละ12,000ครับ
สามตัวนี่12,000หมดเลย
นี่ลูกสร้างอุดรนี่ลูกก็จะ
นี่เด้ ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
12,000กันครับ
เอาโซนนี้12,000หมดทั้งสามตัวเนี่ยมาโซนที่ตัวนี้เนาะ
ครับ
เอามาเนี่ยตัวเมียหมดเลย
แม่นะครับ
ตัวละ12,000โอ้ลูกช้างก็มี เอาพอดีฝากเบอร์ดิ
062-116-1041ครับ
พอลีเนาะ
ครับ
วันนี้ได้มาหลายตัวนี่หลายละ12,000ตัวน้อยนี่มาขอกันนั่นบ่เนี่ย
ครับแมนครับ
เป็นสายพันธุ์เบอร์ตัวนี้เนาะอ๋อจะได้โทรหาเราแล้วครับถามเราออกครับ
แมนครับ
ตัวละ12,000เนี่ยครับงามๆ เอาเบิ่งสายควายทั้งพูดเด้เนี่ยใหญ่ๆนี่เด้
อันนี้แม่จำเหรอครับใช่ไหม
นี่เป็นไรเนื้อเด้
ลายนี้ครับ
ประมาณเท่าไหร่งูเนี่ย
ตัวละ14,000ครับ
อันนี้12,000อันนี้14,000
ครับ
เอาครับเบิ่ง
อันนี้เนี่ยอย่างเดียว
นี่สายใยสายเนื้อครับสายทรง เอา พอดีขอบคุณครับผม อันนี้ตัวละ14,000ครับ ไหนเนี่ยเอาเสียไปเบิ้งนะครับราคาเด้อครับเนี่ย อันนี้ตัวละ12,000สายงามครับช่วงนี้ทั้งหน้าท้ายไปเบิ้งแล้ว พ่อจีเนี่ย โอ้มาพ่อกับนายห้อยนายห้อยพ่อ อย่างก็
พ่อสมัยครับ
พ่อสมัย งวงาม สมัยงวงามสายหูตัวเนี่ยมื้อนี้มีสายหูมื้อเนี่ยเอ๊ะมื้อนี้ผมทายตัวอย่างว่าทายควายนี่หว่าเนาะผมทายควายเจ้านี่หว่าเนาะ
สวยงาม
ไปแล้วเตี่ย
ขายแล้วครับ
นั่นเอาโชคมาไปแล้วอันนี้งวงามมาตัวเนี่ยสายหู เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี่ยห้อย
นี่อยากได้4,500ครับ
หมื่น
14,500
ตัวเมียเตี่ย
ตัวเมีย
ลูกตัวไหนเหรอ
ลูกนอกทั้งไหนบุครับ
เนาะโก้อยู่เด้เนาะ
ครับ
มันใกล้จะได้ทับยังนี่ห้อย
ยังครับ แม่นหัวจะทับครับ
โอ้งอปีต้นๆนี่แล้วนะว่ามัน15
ครับ
เดือนได้บ่เนาะ
ครับประมาณนี้ครับ
เนาะ เนาะ
แม่น
14,500
14,500
พอฟังของเขาเอาบอกเบอร์ห้อย ครับ ครับ
063-670-9494
ครับนายห้อย
พ่อสมัยครับ
เจ้าข้อเนาะเอามื้อนั้นผมถ่ายควายงามให้เรา
ครับผม
เห็นจำได้เลยละมื้อนี้เราเอางัวงามมามื้อนี้ครับ โอ้มาท่าแสงวันนี้ห้อย <laughs> ท่าแสงไหมยืนจังหวะท่าแสงพอดีเลยรถจอดท่าแสง ย้อนแสงมันมืด อ๋อครับมันย้อนแสงครับ ครับนี่ของความหมายแกงคอครับแล้วท้ายไว้โอ้งามของเราอยู่เนี่ยเนื้อตัวสะอาดดีท่าแม่ ลูกกูมีพ่อดอกว่าเดีย
เอาไปลองมึงฮะเราบอกอะไรเยอะไปได้
สูงหลายบันไดเนาะให้เฮ้ยเนี่ยสูงหลายบันไดเฮ้ย
นะครับ
สูงความสูงเขาไหม
โอ้แม่นร้อย ที่140อยู่ด้วยครับร้อยครับ
เนาะ บ่มีตำหนิหยังเนาะ
ครับ
เพศดำพร้อมโอ้โก้ไว้งอตัวนี้โก้โก้ เอาครับในห้อยมักใส่หูพี่น้องเด้อนี่ผู้ใดมักใส่หู ถ่ายเบิ่งงามๆ โอ้ใส่หูจังไดงามเพื่อเก่าล่ะ แม่นี่เอ้ยแม่เกสร <laughs> เอ้ยสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาไหมสู
มาสิ
แม่ลูกเนี่ย
แม่ลูก
อันนี้แม่ลูกอันนี้ก็แม่นบ่เนี่ย
อันนี้ลูกกับเมียแม่ลูก
ไหนลูกเขาอยู่ไหน
นั่นเด็กอยู่กับแม่เขา
คู่กันนี่นะ
จ้ะ
แม่ลูกลูกตัวแม่ลูกแรกเนี่ย
จ้ะ
โอ้โก้ตัวนี้เว้ยไม่นี่เรียนจะใส่แม่ลูกเลยเดี๋ยวเนี่ยใครดีเนี่ย
แม่ลูกก็ถามว่าดีไหมก็ไม่ดีแต่ว่าก็ถนัดแม่ลูก
ทางใครทางนั้นมันเนาะ
เนื้อไม่เก่งก็ไปตายก็มัด
<laughs> โดนหลอกเพื่อนเนี่ย
โดนหลอกมัด
สูตรอย่างนี้ดีกว่าเนาะเลี้ยงไปน้ำเลี้ยงไปน้ำเนาะแม่เนาะ
ถ้าขายไม่ได้ก็เลี้ยงไป
เอานี่สไตล์ใครสไตล์มันนี่สไตล์แม่ลูกสไตล์งอเลี้ยงของแม่เกสรเนาะเท่าไรเนี่ยสูงๆงามๆเนี่ย
แม่ลูก19,000 ลูกตัวเมีย19,000
ฮะ 19,000
จ้า
เอาอีกแล้วช็อกราคาอีกแล้วครับเนี่ยครับตัวบักใหญ่
แม่เก้าปากใหญ่
แม่กัน นี่เด้ครับกำลังถ่าย YouTube <laughs> ได้หมานบ่หมานยัง เอาดีๆครับดีๆครับขอบคุณครับผม
ลูกตัวเมีย
19,000
19,000ต่อได้
ต่อได้อีกลูกกับวันจักเดือนแล้วเนี่ย
ลูกประมาณ2-3 เดือนได้
หนาดีๆเนาะ
หน้าตาดีหนังดีลูก
นี่นะโอ้ยอยู่มุดหนาด้วยลาเนี่ยก็ได้ นี่แม่เขาคุ้นดีไหม คุ้นดีแล้ววะนี่ใส่เมา
คุณกินยาอย่างดีไม่
ใส่เมาเลย
นั่นดอกจ้ะ
ว่าเขาเลี้ยงใส่เมา เอาบอกเบอร์ด้วยแม่
มาลูกแรกแล้ว
ลูกแรกเนาะ ครับ ครับ
0904998296
0904998296เนาะไปทางงนอีกตัวหนึ่ง
แม่ลูกนี่16,000ลูกตัวผู้
อ๋อนี่ถูกยิกถูกไปว่าเก่ายิก
ต่อได้
อันนี้16,000
จ้ะต่อได้
ไม่ลูกตัวผู้เนาะลูกตัวผู้ก็ใหญ่เตี๋ยวได้เนาะ
ผู้ลูกกระโหลด
ลูกก็รอ แม่นี้เอ้ยแม่เกสรนี่บ่ขายแยกแล้วเนาะส่วนมากเนาะที่ขายไปทำกันเลย
ไม่แยกดอกสงสารลูกมันมีแต่ลูกน้อยๆลูกสดๆ
มันมีตัวน้อยๆเขาซื้อเป็นแม่ลูกมา เอาครับเราขายเป็นงอเลี้ยงเนี่ยครับเนี่ยหาเรา เบอร์ตามนั่นแหละครับคันบ้านอยู่ใกล้ๆก็ไปหาเราอยู่บ้านก็ได้เนาะแม่เกสรเนาะ
จ้ะอยู่ดัน
แม่เกสรต่างสุดเนี่ย
จ้ะ
บ้านอะไร
คงตะข้อ
โคงตะข้อ โอ้โคงตะข้อ <laughs> ชื่อแปลกๆนะแม่เกสรครับขอบคุณครับ ให้งามของบึ้งเคาะตัวนี้ของ พ่อพง เราจะถามราคาเอานอนแล้ว มายัง
ซื้อยากหลายซื้องัวมัน
ซื้อยากมันจังไดมันแพงถึงได
แพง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 
เป็นยังไงราคามันขึ้นมันแข็งมันแข็งมันแพง บ่กล้าซื้อ
ซื้อตัวหนึงย่างแพงมา
นั่นแล้ว ซื้อยากอ่ะบ่แม่นว่ามันซื้อง่ายเด้ว่าแพงอ่ะ ซื้อไปเราไปขายไปจังไดบัดนี้บัดนี้เอานี่ตัวนี้เท่าไหร่บุเนี่ย ของพ่อพงเนี่ยไปถามให้
ตัวนั้นน่ะ เราเดี๋ยว14,500มา
ตัวไหน
นั่น
ตัวผู้ตัวแม่น่ะ
แม่น
ห่วยมองขายแล้วน่ะ
แม่น
ห่วยบ่เอารู้เจ้า
ปล่อยเรา10,000
แม่บุญสวัสดีครับเท่าไหร่ตัวเนี้ย ตัวแดงๆน่ะ
บ่แพงดอก
เท่าไหร่
รอ20,000อยู่
นั่น 13,000เพิ่นว่า15,500แม่นบ่ซั่นดอกว่า ตัวนี้เด้อท่านน่ะ นอนอยู่เนี่ย มันส่วนเขาแต่แม่บุญเนี่ย ตัวนี้เด้ เอา โอ้ยาวของเราอยู่ครับเนี่ย เราเป็นลำปีหายแล้ว
อีกแล้วเนี่ยเพิ่นกำลังทายเนี่ยอัน
เดี๋ยวผมจะทายไปหา
ตำรวจเพิ่นกำลังทายเนี่ย
จากตัว มันพันเห็นดอกมันพันเห็นดอกพ่อ
เออเบิ่งด้วยเนี่ยเพิ่นกำลังจะเอา
เดี๋ยวอยู่สาย
ถ้าเช็คเนี่ย
จุด
เออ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 
มี18,000
เออ นั่นละขอกำไรมาเนี่ยขอซื้อตัวละ6,000
เขาต้องการ3ตัวเขาขอต่อ
เออบ่แพงดอกเอาหัวไปก่อนจะค่อยเบิ่งกันนั่นน่ะ เอออยู่ไอ้ตลาดว่าไอ้เพิ่นกำลังเนี่ยตำรวจเพิ่นไอ้ไทยอยู่เนี่ย
เดี๋ยวถ่ายอยู่ ตัว เดี๋ยวผมโทรหาดอกเดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บนึง
เออ
ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งกันบ่เอานี่ตัวหนึ่งครับเนี่ย
เออ
นี่ตัวหนึ่ง นี่เห็นแต่นาเนี่ยตัวหนึ่งตัวนี้ใช่ไหมตัวผู้เนี่ยตัวแม่เนี่ยว่าใช่เอาตัวผู้ก่อนบ่
แม่ ตัวผู้นั่น
นี่ตัวผู้นี่ตัวหนึ่งครับเนี่ย3ตัวนี่ตัวหนึ่งนะครับเนี่ยเรา ลองไว้ตัวละเท่าไหร่ก็
ตัวละ
6,500
6,000บ่ขอเพิ่นไอ้ มันเพิ่นมีเงิน18,000
เออนั่นแหละ
มันถึงตัวละ6,000 ขอจากพันแน่ก็ว่าที่
เออ เอาก็ตัวละ6ขออีก1,000นี่เห็นทั้งหลังมันครับเห็นทั้งหลังนี่ทั้งหลังมัน
เราขอ 1,000เราเชื่อเท่านั้นดีเราก็จะ
นี่1 ตัว 2 ตัว นี่ตัวหนึ่งครับ ครับ เมื่อนี้จะขอจบคลิป บ้านข่าวไว้ที่นี้พี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับเมื่อนี้ไปถ่ายว่าได้หลายแล้วครับพี่น้อง เฝ้ามาเฝ้าไปครับมีภารกิจหลายอย่างเอาครับเรื่องบรรยากาศไปก่อนก็ซื้อขายกันดีอยู่ครับผม